Blue Eye White Dragon กับ Red Eye Black Dragon การ์ดที่มีลักษณะคล้ายกันเอฟเฟกต์ก็น่าจะคล้ายกันมั้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอในวันนี้นะครับไม่ใช่จักรวาลการ์ดนะครับผมพูดถึงเรื่องของ Blue Eye White Dragon กับ Red Eye Black Dragon ครับพอดีผมเคยทำซีรีส์ของพวกมันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมอนสเตอร์การ์ดเวทมนต์กับดัก Red Eye Blue Eye อะไรพวกนี้ที่มีเอฟเฟกต์เชื่อมโยงถึงกันนะครับทีนี้ก็เกิดบรรเจิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับสงสัยว่ามันจะมีการ์ดอะไรบ้างหนอที่ Blue Eye มีแล้วก็ Red Eye มีด้วยคำนิยามว่าเป็นการ์ดที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าความแตกต่างเยอะกว่านะครับเพราะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยตอนทำซีรีส์ของพวกมันการ์ดมีเป็นแบบ 20-30 ใบเลยครับพวกเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์เวอร์ชันอัปเกรดของตัว Red Eye เวอร์ชันอัปเกรดของตัว Blue Eye เนาะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเอาความคล้ายมาคุยกันเนี่ยมันก็ต้องมีการจับคู่แล้วก็บอกได้ว่าคู่นั้นจับคู่ด้วยอะไรที่ว่า Blue Eye มีการ์ดแบบนี้นะและ Red Eye ก็มีการ์ดแบบนี้นะซึ่งเท่าที่ผมหาได้นะครับก็เป็น8คู่แล้วกันเนาะสำหรับการ์ดที่ว่า Blue Eye เป็นแบบนี้แล้วก็ Red Eye มีแบบนี้ที่มันแบบคล้ายกันบวกกับว่าการตั้งชื่อการ์ดหรือกระทั่งการไปอยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ก็มีความคล้ายกันอะไรแบบนี้เนาะแต่แน่นอนครับว่าบางทีเอฟเฟกต์มันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆเนาะเดี๋ยวทีนี้ก็ยกมาให้ทีละคู่นะครับแล้วก็อธิบายถึงความแตกต่างให้ว่านอกจากรูปร่างหน้าตาที่ต่างกันแล้วมันมีอะไรที่แตกต่างกันอีกนะครับก่อนอื่นนะครับผมเริ่มที่ตัวตั้งต้นได้ไหมตัวตั้งต้นก็คือเป็นตัวที่เราเห็นมาตั้งแต่สมัย Duel Monster แล้วนะครับสมัยนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์มอนสเตอร์อาจจะยังไม่แพรวๆเท่าไหร่นะครับก็จะมีตัวตั้งต้นเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอย่าง Blue Eye White Dragon มอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล8พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 นะครับไอตัวนี้เขาบอกว่าเป็นมังกรในตำนานที่ภูมิใจเรื่องของพลังอันมหาศาลของมันสามารถที่จะบดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งได้และพลังทำลายล้างของมันนั้นก็ไม่สามารถวัดค่าได้เลยทีเดียวนั่นก็เป็น text card นะครับแต่ถ้าเป็น Red Eye ก็จะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล7พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 2,000 นะครับทุกวันนี้ยังงงอยู่เลยนะว่าใครบางมันบอกว่า Red Eye Black Dragon ของเจ้ากระจอกอย่างนั้นเหรอมอนสเตอร์ของเจ้านั่นถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในระดับเดียวของ Blue Eye ของเราได้เลยนะซึ่งอยู่ในระดับเดียวกันยังไงวะพลังโจมตีก็น้อยกว่านะครับโดยที่ว่า Red Eye Text Card ของมันก็จะเขียนว่าเป็นมังกรดำที่มีนัยน์ตาสีแดงขอบคุณที่บอกและในส่วนของการโจมตีมันสามารถใช้พลังเปลวไฟแห่งความพิโรธที่มีสีดำทมิฬในการโจมตีศัตรูให้มอดไหม้กลายเป็นจุนซึ่งนี่ก็จะเป็น text card ของมันที่กระทั่งว่าเราเคยเห็นโจโนจิกับไคบะเนี่ยเอามาใช้ไฟกันนะครับแน่นอนว่า Red Eye ก็โดนตบกลิ้งเนาะโจโนจิก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับไคบะไปครับทีนี้ในส่วนของการ์ดอื่นๆนะครับมันก็มีต่อยอดมาเนาะไม่ว่าจะเป็น Blue Eye Solid Dragon Deep Eyes อะไรพวกนี้นะครับหรือกระทั่ง Red Eye เนี่ยมีกระทั่งสายพวกซอมบี้อะไรเงี้ยด้วยเป็นมอนสเตอร์เผ่า Undead นะครับโดยที่การแตกสายของพวกมันมีมหาศาลมากแต่อย่างน้อยๆผมก็ไม่เคยเห็น Blue Eye ที่แตกไปเป็นสาย Undead นะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เรียกว่าทางใครทางมันแล้วแหละว่าจะต่อยอดจาก Red Eye ต่อยอดจาก Blue Eye ไปอย่างไรนะครับแต่ทีนี้มันจะมีตัวที่เหมือนกันอย่างที่ผมได้บอกไว้แล้วนะครับมาเริ่มกันทีละคู่เลยครับคู่แรกนะครับผมคู่ Alternative ครับผม คู่ Alternative ก็จะมี Blue Eye Alternative White Dragon แล้วก็ Red Eye Alternative Black Dragon ครับซึ่งไอ้2ตัวนี้นะครับ status เหมือนกับตัวตั้งต้นเป๊ะเลยนะครับผมแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเอฟเฟกต์ว่าจะเหมือนกันหรือไม่นะโดยบอกก่อนเลยว่าทั้ง Blue Eye Alternative White Dragon กับ Red Eye Alternative Black Dragon ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับถ้าเป็นฝั่ง Blue Eye นะครับคือเราสามารถโชว์การ์ด Blue Eye 1ตัวจากบนมือของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วก็อัญเชิญมันลงมาแบบพิเศษได้โดยการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้เพียง turn ละครั้งตราบใดที่มันอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานให้นับว่าเป็น Blue Eye White Dragon นั่นเองนะและในส่วนของเอฟเฟกที่2นะครับ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายทิ้งไปได้ครับโดย turn ที่ใช้เอฟเฟกนี้นะครับ Blue Eye Alternative White Dragon ก็จะไม่สามารถโจมตีได้ครับคราวนี้มาที่ฝั่งของ Red Eye นะครับฝั่งของ Red Eye ก็คือถ้าเราจะอัญเชิญมันนะ Release Monster ติดชื่อ Red Eye 1ตัวจากบน field หรือจากบนมือนะหลังจากนั้นอัญเชิญ Red Eye Alternative Black Dragon ตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับโดยการอัญเชิญแบบพิเศษนี้สามารถทำได้เพียง turn ละครั้งด้วยนอกจากนั้นแล้วการ์ดใบนี้ถ้ามันถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราจะสามารถเลือก Monster Red Eyes 1ตัวที่มีเลเวล7หรือต่ำกว่าจากสุสานของเราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษโดยที่ว่าถ้ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมานั้นเป็น Red Eye Black Dragon พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าครับผมเรียกว่าเอฟเฟกต์ไปคนละทางเนาะตัวหนึ่งแบบว่าถูกทำลายปุ๊บเรียกตัวแทนออกมาแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือทำลายมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อันนี้ก็คือเป็นความต่างกันแม้ลักษณะชื่อของมันจะเหมือนกันก็ตามนะครับต่อมาเป็นสายตูนกันบ้างครับเรียกว่าทั้ง Blue Eye แล้วก็ Red Eye มีตัวตูนเนาะโดยด้วยความเป็นมอนสเตอร์ตูนนะครับมันก็จะต้องมี Toon World อยู่บน field เนาะมันถึงจะสามารถอยู่ได้ไม่งั้นตัวของพวกมันจะบึ้มนะครับแต่ทีนี้ความเป็นตูนของพวกมันก็มีเอฟเฟกที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะโดยที่ว่า Blue Eye Toon Dragon จะมีเอฟเฟกผูกมัดนิดนึงนะครับโดยตัวมันไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เนาะซึ่งการอัญเชิญแบบพิเศษก็ต้อง release monster 2ตัวบน field เพื่ออัญเชิญมันลงมาครับผมแล้ว turn ที่ถูกอัญเชิญมาแบบนี้มันก็จะไม่สามารถโจมตีได้และเวลาที่มันจะโจมตีเราต้องจ่าย life point 500 มันถึงจะโจมตีได้และต่อมาคือถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีมอนสเตอร์ตูนแล้วตัว Blue Eye Toon Dragon จะโจมตีการโจมตีนั้นจะเข้าหาผู้เล่นโดยตรงนะครับยกเว้นแต่ว่าบน field อีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ตูนอยู่ก็ต้องโจมตีใส่มอนสเตอร์ตูนก่อนเนาะทีนี้ Red Eye Toon Dragon เหมือนจะมีข้อได้เปรียบนะก็คือการอัญเชิญของมันเนี่ยสามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับหรือก็คืออัญเชิญคว่ำเพื่อไป reverse ได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะอัญเชิญแบบไหนก็ตามตัวของ Red Eye Toon Dragon ก็จะไม่สามารถโจมตีใน turn ที่มันถูกอัญเชิญได้นะและก็เหมือนกันครับผมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีตูนตัวนี้ก็สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้และตัว Red Eye Toon Dragon จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งด้วยครับคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับเราสามารถเลือกตูนมอนสเตอร์1ตัวจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบไร้เงื่อนไขได้แต่ต้องไม่ใช่การ์ดที่ชื่อ Red Eye Toon Dragon ตัวนี้นะคือเหมือนเป็นเอฟเฟกต์เรียกพวกตูนลงมานั่นแหละนะอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีสำหรับ Red Eye Toon Dragon นะครับสายตูนผ่านไปคราวนี้เรามาพูดถึงสายซินกันบ้างครับผมก็จะมีซิน Blue Eyes White Dragon แล้วก็ซิน Red Eyes Black Dragon นะครับซึ่งคุณสมบัติเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเป็น Blue Eye นะครับธาตุของมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุมืดแล้วนะและการอัญเชิญของพวกมันจะถูกผูกด้วยเงื่อนไขว่าไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ทั้งคู่นะครับวิธีการอัญเชิญนะครับถ้าเป็น Blue Eye ก็คือเอา Blue Eye White Dragon 1 ตัวจากใน deck remove ไปแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษถ้าเป็นซิน Red Eye ก็ remove Red Eye Black Dragon 1 ตัวจากใน deck แล้วก็อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ร่วมของซินโดยองค์รวมนะครับนั่นก็คือมอนสเตอร์ที่ติดชื่อซินนะครับอยู่บน field ได้เพียงทีละตัวเท่านั้น แล้วก็ตราบใดที่มีมอนสเตอร์ซินอยู่นะครับมอนสเตอร์ตัวอื่นบน field ของเราจะไม่สามารถประกาศโจมตีได้ และเอฟเฟกต์ที่ 3 คือ ถ้าหากว่าไม่มีการ์ดเวทมนต์ field อยู่บน field มอนสเตอร์ซินตัวนี้ก็จะถูกทำลายนะครับเท่ากับว่าเทียบกันด้วย status เนาะว่าใครจะเก่งกว่ากัน ก็แน่นอนว่าซิน Blue Eye White Dragon นั้นก็ status เหนือกว่าซิน Red Eyes Black Dragon ไปด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งน่าจะเป็นพวกมอนสเตอร์แบบ Red Eye Blue Eye ที่ไปอยู่ในซีรีส์อื่นบ้าง หรือมีตัวอัปเกรดบ้างเป็น alternative อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคราวนี้จะพูดถึงตัวไข่กันบ้างครับผมซึ่งเราเรียกกันมันขำๆว่าไข่นะครับแต่ว่ามันเป็นไข่ที่ดูมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะมีไข่ขาวกับไข่ดำครับผมตามนี้เลย ตัวแรกก็คือ White of Legend นะครับก็คือจะเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล1พลังโจมตี 300 ป้องกัน 250 ซึ่งเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานไปได้นะครับหลังจากนั้นเอา Blue Eyes White Dragon 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยที่ตอนเล่นผมชอบ combo เนี้ยก็คือทิ้งไปแล้วก็เอา Blue Eye ขึ้นมือ แล้วตอนนั้นถ้าเรามี Blue Eyes Alternative White Dragon อยู่เราก็สามารถอัญเชิญตัว Alternative ลงไปบน field แบบพิเศษด้วยการโชว์ Blue Eye บนมือไว้เนาะทีนี้นะครับ Black of Legend บ้างครับผม Black of Legend อย่างที่ 1 คือมันไม่ใช่ Monster Tuner นะครับมันจะเป็น Monster Effect เผ่ามังกรธาตุมืดเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน0นะครับเป็นไข่ที่ดูมีความเปราะบางนะในแง่ของ status ก็พลังโจมตีป้องกันไม่มีเลย โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันจะมี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 ถ้ามันอยู่บน field นะเราสามารถ release มันได้ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Red Eyes 1 ตัวจากใน deck ที่มีเลเวล7หรือต่ำกว่าอัญเชิญ 1 ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งทุกคนสังเกตไหมว่าตอนที่พูดถึงตัว Red Eye Alternative Black Dragon อย่างเงี้ยก็จะมีการพูดถึงว่ามอนสเตอร์ Red Eye ที่มีเลเวล7หรือต่ำกว่าอะไรแบบนี้เนาะนั่นเป็นเพราะว่าไอ้พวก Red Eye ทั้งหลายครับมันมีแบบตัวที่เป็น Red Eye Level 4 Level 3 อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นับว่าเป็นความได้เปรียบก็ได้นะครับความหลากหลายของเผ่าพันธุ์ Red Eye นะครับว่ามีจำนวนตัวที่เยอะกว่า แล้วก็เป็นตัวที่แบบเลเวลน้อยๆกว่า ส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของ Black of Legend นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Red Eyes 1 ตัวจากในสุสานของเราที่มีเลเวล7หรือต่ำกว่านะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นก็เอาการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมนอกจากนั้นแล้วเผื่อทุกคนจะนึกออกนะครับ White of Legend เมื่อกี้กับตัว Black of Legend อันเนี้ยเป็นการ์ดที่ทรงเดียวกันเป็นไข่เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยที่จริงก็แอบขิงได้นะครับว่าฝั่งมังกรขาวมีไข่อีกใบหนึ่งครับผมเป็นไข่ White of Ancient นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการ์ดที่มีเอฟเฟกกับ Blue Eye เหมือนกันเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วฝั่ง Red Eye ไม่มีอันนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดครับแค่ยกขึ้นมาให้เห็นว่าบางใบที่มันดูเหมือนจะเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับฝั่ง Blue Eye บางทีก็มีเยอะกว่าแบบนี้ครับแล้วต่อมานะครับผมจะพูดถึงมอนสเตอร์พิธีกรรมกันบ้างครับมอนสเตอร์พิธีกรรมที่ฝั่ง Red Eye มี Blue Eye ก็มีนะครับง่ายๆเลยฝั่ง Blue Eye ก็จะเป็น Knight of White Dragon ฝั่ง Red Eye ก็จะเป็น Knight of Black Dragon ครับโดยที่ว่าไอ้2ตัวนี้ก็เกิดจากการใช้พิธีกรรมมาเนาะพิธีกรรมก็จะเป็นมังกรขาวจุติกับมังกรดำจุติเลยครับแหมเปลี่ยน adjective แค่นี้เองนะครับโดยที่ว่าวิธีการอัญเชิญก็ง่ายๆนะครับผมทำการสังเวยมอนสเตอร์รวมเลเวลให้ครบหลังจากนั้นก็อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรม2ตัวนี้มาได้ครับซึ่ง Knight of White Dragon นะครับมันก็จะเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล4พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,200 นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอามันไปต่อสู้นะมันมีเอฟเฟกต์ในการต่อสู้คือถ้าโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่ปุ๊บก่อนเข้า damage step ให้ทำลายมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันตัวนั้นไปได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือทำการ release มันหลังจากนั้นเลือก Blue Eye White Dragon 1 ตัวจากบนมือหรือจากใน deck อัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษ โดยตัว Blue Eye White Dragon ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นั้นนะแต่ถ้าเป็น Knight of Black Dragon ก็จะเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดเผ่ามังกรเลเวล4พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,200 ครับแหมถ้าเป็นมอนสเตอร์ Knight of Dragon อย่างนี้ มันจะมีค่า status ที่เท่ากันเลยเนาะโดยที่ไอตัวนี้นะครับก็เกิดจากพิธีกรรมมังกรดำจุตินะครับโดยที่เอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้ามันทำการโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่นั้นก่อนที่จะเข้า damage step ให้ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นได้เลยครับอันนี้คือเอฟเฟกของไอตัวสีขาวคือมันต้องคว่ำหน้านะครับถึงจะทำลายมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งได้เนาะแต่ไอตัวนี้คือไม่ต้องคว่ำหน้าครับผมตั้งป้องกันเฉยๆก็ทำลายได้แล้วครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะ release card ใบนี้หลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ Red Eyes 1 ตัวจากบนมือหรือจากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษนะครับเห็นความแตกต่างไหมถ้าเป็นของ Knight of White Dragon อันเนี้ยบังคับ Blue Eye White Dragon เลยแต่ถ้าเป็นของ Knight of Black Dragon อันเนี้ยคือให้แบบเผ่าพันธุ์ Red Eye ลงมาได้เลยตามสะดวกนะทีนี้ผมขอแถมให้นิดนึงนะครับการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะมังกรขาวจุติกับมังกรดำจุตินะครับมังกรขาวจุติเนี่ยไม่มีอะไรนะเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมธรรมดาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นมังกรดำจุติการ์ดเวทมนต์มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยครับคือถ้ามันอยู่ในสุสานนะเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมในช่วง main phase ของเราครับหลังจากนั้นเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Red Eyes 1 ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถใช้ได้ใน turn ที่มันถูกใช้งานเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะประมาณว่าอัญเชิญ Knight of Black Dragon เสร็จแล้วก็รอสัก turn หน้าแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นี้จากสุสานได้ครับและต่อมานะครับพูดถึงท่าไม้ตายกันบ้างครับคำว่าท่าไม้ตายในที่นี้คือการ์ดเวทมนต์ที่ชื่อการ์ดเป็นท่าโจมตีของไอ้2ตัวนั้นนะครับถ้าเป็นของ Blue Eye ชื่อท่าอะไรครับ Burst Stream แห่งการทำลายล้างนะครับ Burst Stream แห่งการทำลายล้างเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามี Blue Eye White Dragon อยู่นะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีตามเงื่อนไขนี้ทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งครับโดยใน turn ที่ใช้การ์ดใบนี้ Blue Eye White Dragon จะไม่สามารถโจมตีได้ส่วนของ Red Eye ก็จะเป็นท่าที่มีชื่อว่ากระสุนเพลิงทมิฬนะครับกระสุนเพลิงทมิฬเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดใบนี้ก็จำเป็นต้องมี Red Eye Black Dragon อยู่บน Monster Zone ของเรานะครับเลือก Red Eye Black Dragon บน field 1ตัวนั้นหลังจากนั้นมอบความเสียหายตามพลังโจมตีตั้งต้นของ Red Eye Black Dragon ตัวนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งถ้าเอา basic สุดๆก็ 2,400 กันหน่อๆเลยนะครับ turn ที่ใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับตัว Red Eye Black Dragon ก็จะไม่สามารถโจมตีได้อันนี้ก็คือแยกเอกลักษณ์กันชัดเจนนะครับตัวหนึ่งบึ้มมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายให้เกลี้ยงส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมอบความเสียหายให้กับผู้เล่นอะไรแบบนี้แล้วต่อมาคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้อาจจะมีความก้ำกึ่งเล็กน้อยนะครับผมใช้คำว่าเป็นคู่การ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางครับคู่การ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางก็จะมีฝั่ง Blue Eye ที่เป็น Ultimate Fusion นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของฝั่ง Red Eye ก็จะเป็น Red Eye Fusion เลยครับซึ่งคุณสมบัติฟิวชั่นเฉพาะทางของ Blue Eye ก่อนนะอันนี้เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผม การ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น ใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ และทีนี้เลือก Monster Fusion จาก Extra Deck 1 ตัวนะครับ โดยเป็น Monster Fusion ที่มีวัตถุดิบเป็น Blue Eye White Dragon หรือ Blue Eye Ultimate Dragon นะ หลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือจากบน field จากสุสานนำกลับเข้าไปใน deck นะครับ หลังจากนั้นอัญเชิญ Monster Fusion ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ พออัญเชิญเสร็จแล้วให้เรามาดูว่าไอตัวที่เราอัญเชิญมานั้นนะครับใช้วัตถุดิบไปกี่ตัว ใช้วัตถุดิบไปกี่ตัว เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายทิ้งไปได้เลยครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้คำว่าเป็นการอัญเชิญพวกแบบ Blue Eye Twin Burst Dragon ก็ได้นะครับ Blue Eye Ultimate Dragon ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าตัววัตถุดิบฟิวชั่นนั้นมีตัว Blue Eye Ultimate Dragon อย่างนี้นะครับ ก็หมายความว่าพวกแบบ Master of Dragon Knight อะไรเงี้ยก็สามารถอัญเชิญได้เช่นกันนะเนาะอันนี้ก็คือเป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่โคตรจะแข็งแกร่งของสาย Blue Eye มาเลยครับ แล้วต่อมาแล้วครับผม ถ้าเป็น Red Eye Fusion เนาะการ์ดใบนี้เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับ กล่าวคือง่ายๆ ใช้ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะ และใน turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษได้เลย ยกเว้นการอัญเชิญจากไอตัวการ์ดใบนี้นะครับ เอฟเฟกของมันก็คือเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck โดยที่มอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นมีวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์ Red Eye นะครับ เอาวัตถุดิบจากบน field จากบนมือหรือจากใน deck ส่งลงสุสานไป หลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวที่เราเลือกลงมา โดยการ์ดมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของ Red Eye Fusion นี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า Red Eye Black Dragon ครับ ซึ่งตัวนี้เข้าใจว่าสามารถเอาไป combo กับไอกระสุนเพลิงทมิฬได้นะครับ นั่นคือใช้กับมอนสเตอร์ที่ชื่อ Red Eye Black Dragon เนาะเขาไม่ได้บอกว่าชื่อตั้งต้นเป็น Red Eye Black Dragon เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใช้การ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางอันนี้อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นออกมาให้กลายเป็น Red Eye อย่างนี้ เช่น Meteor Black Dragon ใช่ไหมก็สามารถมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 3,500 กันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่ผมจับคู่นะครับว่า Blue Eye มีแบบนี้และ Red Eye ก็มีแบบนี้ด้วย บางใบอาจจะมีความเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ แต่ใช้คำว่าให้เป็นคอนเซปต์เดียวกันแล้วนะครับฟิวชั่นเฉพาะทางมอนสเตอร์พิธีกรรมตัวซินตัวตูนอะไรพวกนี้ก็มีตามจำนวนที่ผมได้เล่ามาให้ฟังไปนะครับ สังเกตได้ว่าอย่าง Red Eye อย่างเงี้ยผมก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมไม่มี Red Eye แบบ 3 หัวมั้งวะก็ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกว่ามันก็มีการแตกสายแล้วก็ไปเติบโตในทางของมันนะครับ มีการไปเติบโตในสายพันธุ์ของมันเองนะครับ พวกแบบ Red Eye Fusion กับ Demon อย่างนี้ หรือกระทั่งพวก Red Eye ไปฟิวชั่นกับสาย Meteor Dragon ก็จะเป็น Monster Fusion ที่มีความแข็งแกร่งไปอีกแบบหนึ่งครับ ส่วน Blue Eye เนี่ยเป็น Image ที่ว่าเน้นใส่ Blue Eye 3 ตัวอย่างนี้เนาะ แล้วก็ฟิวชั่นให้เป็น Blue Eye เวอร์ชันที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็จะออกทรงนั้นมากกว่านะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รู้สึกฟังเอฟเฟกต์จากการ์ดแต่ละคู่ที่ผมยกมาแล้วรู้สึกว่าชอบฝั่งไหนมากกว่า หรือดั้งเดิมแล้วท่านผู้ชมชอบแบบสาย Blue Eyes มากกว่า หรือชอบ Red Eye มากกว่าอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือถ้าเกิดว่าการ์ดจับคู่นี้ที่ผมยกมาแล้วมันยังขาดคู่ไหนไปอีกเนี้ยท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์เสริมกันมาได้เผื่อว่ายังมีมากกว่านี้นะครับแล้วก็ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้ามีมากกว่านี้มันจะเป็นคู่ไหนบ้างอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมมาแล้วก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมมาบ้างก็ได้ว่ามันเป็นการ์ดที่ Red Eye เป็นแบบนี้และ Blue Eye เป็นแบบนี้แทบจะเหมือนกันเลย แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรที่มันเหมือนหรือแตกต่างอะไรตามแบบที่ผมเล่าไปอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้อีกทีหนึ่งนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ